สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ BMW Millennium Auto สาขาลาดพร้าวนะคะ วันนี้ตุ๊กตามีภารกิจนำรถ BMW เจ็ด Series ไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่บ้านเพื่อทำการ test drive ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไป test drive นะคะ เราไปดูนะคะว่าขั้นตอนการส่งมอบรถยนต์เนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง ไปชมกันค่ะ ขั้นตอนแรกหลังนำรถไปล้างดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเช็ดทำความสะอาดจากภายนอก ขั้นตอนต่อไปคือการพ่นฆ่าเชื้อภายในรถค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือการนำพลาสติกมาหุ้มทั้งในส่วนของพวงมาลัย เบาะ หัวเกียร์ เพื่อให้คุณลูกค้าได้มั่นใจความปลอดภัยก่อนถึงมือลูกค้าค่ะ หลังจากขั้นตอนทำความสะอาดเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะนำรถขึ้น Mobility Service ที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะให้ปิดรอบด้าน ทั้งหมดนี้เพื่อจะทำให้ลูกค้าของเรามั่นใจว่ารถทุกคันที่นำไปให้ท่าน ได้ผ่านการทำความสะอาดเป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่คฤหาสน์สุขเจริญคณาค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับเจ้าของคฤหาสน์สุขเจริญคณานะคะ คุณมงคลสุขเจริญคณา สวัสดีค่ะ คุณมงคล
ครับสวัสดีครับคุณตุ๊กตาครับ
ค่ะวันนี้ตุ๊กตานะคะ ได้นำรถ BMW เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี M Sport นะคะ มาให้คุณมงคลได้สัมผัสประสบการณ์ค่ะ ได้ทดลองขับค่ะ ว่ารถคันนี้เนี่ยมี performance ยังไง คันนี้เป็น minor change นะคะ ซึ่งเปลี่ยนไปก็จะมี อี ที คิว ด้านหน้า แล้วก็ไฟด้านหลัง อยากจะบอกให้คุณมงคลและครอบครัวทราบเลยค่ะ ว่ารถคันนี้เนี่ยเราได้ทำความสะอาดผ่านการฆ่าเชื้อมาอย่างดีปลอดภัยแน่นอนค่ะ นี้นะคะตุ๊กตาได้นำรถ BMW เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี คันนี้ค่ะ มีออปชันอะไรที่คุณมงคลเนี่ยประทับใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ก็เราใช้อยู่ซีรีส์เจ็ดแล้วก็ระบบซีรีส์เจ็ดนี่ถือว่าดีมาก
เป็นรถที่เยี่ยม
เป็นรถที่ดีมากแล้วก็นุ่มมากนะครับนุ่มมากต้องถือว่าถ้าใช้เป็นครอบครัวเนี่ยจะถือว่าดีดีดีมากๆเลยครับ
ค่ะ ขออนุญาตถามคุณมงคลนะคะ คุณมงคลมีความประทับใจในเรื่องของศูนย์บริการกับ Millennium Auto เราในระยะเวลา ห้า ปี มีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยความประทับใจเราก็อยู่ที่เซลล์นะเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็จะติดต่อเซลล์ในด้านบริการนะครับเราก็เอารถไปเวลารถเราเราเราเสียหรือมีปัญหาเราก็เอาไปจอดให้เขา นี่อย่างอย่างล่าสุดนี้เราก็เอาไปจอดทิ้งไว้ให้เขาเขาก็รับผิดชอบดูแลให้เราอย่างดีโดยมากจะจะผ่านที่เซลล์แล้วก็เซลล์คนนี้ก็เก่งพอสมควรก็ที่ว่าเอ่อดูแลให้เราประทับใจแต่ว่าที่เราตัดสินใจใช้ บี เอ็ม ก็เกิดจากเซลล์นี่แหละถ้าเราเจอเซลล์ไม่ดีเราก็คงไม่ได้ประทับใจ
สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณมงคลสุขเจริญคณามากเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ Enjoy กับการ Test Drive เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี M Sport ในวันนี้ค่ะกราบขอบพระคุณคุณมงคลมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าท่านใดนะคะ อยากมีประสบการณ์ดีๆ ในการทดลองขับรถ BMW ติดต่อเราค่ะ วันนี้ หนึ่งสองแปดหก Millennium Auto Connect สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ